พระเจ้าตอกสานหรือพระพุทธรูปเจ้าตอกสาน ตั้งอยู่ที่สำนักสงฆ์พระธาตุจอมก้อย บ้านม่วง หมู่ที่แปด ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ทางที่มายังสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่ยากอะไรเลยค่ะ มีป้ายบอกทางตลอดทางที่เรามา หรือท่านสามารถเปิด จี พี เอส และตาม จี พี เอส เข้ามาได้เลยค่ะ พระเจ้าตอกสานเป็นพระพุทธรูปนอนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตอกไม้ไผ่ไร่มุงจำนวนหนึ่งล้านเส้น ความยาวของพระพุทธรูปอยู่ที่ สิบสอง เมตรและสองเซนค่ะ ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าของคณะผู้สร้างซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่ม และช่างฝีมือพ่อสลาศรีทนซึ่งเป็นชาวพม่า จึงเดินทางจากพม่าเข้ามายังประเทศไทยเพื่อสร้างพระเจ้าตอกสานองค์นี้ เราจะพาทุกๆท่านไปชมบรรยากาศภายในสำนักสงฆ์พระธาตุจอมก้อยแห่งนี้ เราไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นี่เป็นบันไดพญานาคคู่ คิดว่ายังสร้างไม่แล้วเสร็จดีค่ะ ซึ่งบันไดพญานาคคู่นี้มีความชันพอสมควรค่ะ ส่วนที่ตรงนี้เป็นรูปปั้นของพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ และนี่เป็นพระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์นะคะ ด้านในนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปแต่ละปาง รวมทั้งพระพุทธรูปคุ้มสี่ทิศ และองค์สมเด็จพระปฐมบรมมหาจักรพรรดิด้วยค่ะ ในวันนี้รู้สึกเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มากราบไหว้พระเจ้าตอกสาน อย่าลืมหาโอกาสและเวลามากราบไหว้พระเจ้าตอกสานกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวค่ะ